มิว นิษฐา ควงสามีเปิดใจเรื่องลูก ครอบครัวส่งตาตุ๋นให้บำรุงกำลัง นานๆครั้งนางเอกสาวมิว นิษฐา จิรยั่งยืน กับคุณสามีไฮโซเซนธราพุทธ คูหาเปรมกิจ จะออกงานคู่กันโชว์ความหวานสักที เรียกว่าคราวนี้แฟนๆได้ฟินไปตามๆกันเลยทีเดียว งานนี้สาวมิวยังได้เผยความรู้สึกหลังชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ภาพที่เจ้าตัวใส่ชุดราตรีเว้าคอลึกว่าแบบราบเป็นไม้กระดาน ซึ่งสาวมิวตอบติดตลกว่าส่วนตัวรู้สึกชื่นชอบกับสัดส่วนของตัวเองตอนนี้ดีอยู่แล้ว แต่งอย่างไรก็ดูไม่โป๊ะไม่รู้สึกโกรธเคืองกับการถูกวิจารณ์ ด้านคุณสามีบอกไม่รู้สึกห่วงหรือห้ามปรามอะไร เวลามิวลงภาพในลักษณะนี้อยู่แล้ว เหมือนกัน เชื่อว่าภรรยาตัวเองมีขอบเขตในการแต่งตัวอยู่แล้ว ส่วนเร็วๆนี้ใกล้จะถึงวันครบรอบ1 ปีที่แต่งงานกัน ทางคู่เผยรู้สึกว่าเร็วมากยังไม่ได้ทำอะไรเลย คงจะมีการเลี้ยงดินเนอร์กันทั่วไปของขวัญยังต้องดูอีกที แผนมีทายาทคนแรกตอนนี้ยังไม่มีเพราะมิวยังคงทำงานอยู่ ที่ผ่านมาถูกถามเรื่องนี้บ่อยมาก มีการไปตรวจสุขภาพกันมาแล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เคยคุยกัน ถ้ายังไม่พร้อมอาจจะมีการเข้าไปฝากไข่ไว้ก่อน ส่วนตัวเซนเพราะมีลูกเขยไม่ติดอะไร ครอบครัวฝ่ายชายมีกดดันมาก ถามว่าเมื่อไหร่จะมีหลานคนแรกให้สักที และมีการส่งยาตุ๋นมาให้บำรุงดูแลอย่างดี